คุณผู้ชมคะอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยนะคะ เติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อเติบโตแบบนี้จึงต้องเกิดการพัฒนาอย่างอุตสาหกรรมไหมไทยนี่เขาก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพื่อรองรับอุตสาหกรรมแฟชั่น สี่จุดศูนย์ จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
การดึงอัตลักษณ์เส้นทางวัฒนธรรมจากยุโรปถึงเอเชีย มาผสานกับเทคโนโลยี พัฒนาสู่ลวดลายและวัสดุใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ขยายฐานการใช้ไหมไทย ให้สามารถใส่ได้ในทุกโอกาส ภายใต้คอนเซปต์ ไหมไทย ใครๆก็ใส่ได้ ง่ายในการรักษามาพร้อมฟังก์ชัน เป็นเทรนด์ใหม่ที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ในยุค สี่จุดศูนย์ ปีนี้ผู้ประกอบการไทยได้ใช้นวัตกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ ที่โดนใจวัยรุ่นสุดๆ ก็ต้องยกให้ผ้าไหมยีน ทอผสมผสานเส้นไหมเหลือง ปั่นหยาบกับเส้นด้ายลินิน ย้อมสีครามจากธรรมชาติ เพื่อพัฒนาเป็นเครื่องแต่งกายแฟชั่น สนนราคาเมตรละ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
จากการที่เราทำวิจัยตลาดนะครับ ก็พบข้อมูลอันหนึ่งตรงที่ว่า เด็กคือคือพูดง่ายๆว่ากลุ่มคนที่อายุต่ำกว่า สามสิบ มีความรู้สึกว่าการ สวมใส่ทั้งผ้าไหมเป็นเป็นผ้าสำหรับคนสูงอายุนะครับ ก็ตรงส่วนนี้แหละครับทำให้เรามาพัฒนา คือเรามีแนวคิดที่เราอยากจะพัฒนาเรื่องของเป็นผลิตภัณฑ์ไหมเนี่ยครับสำหรับคน กลุ่มอายุที่อายุต่ำกว่า สามสิบ ปี
นอกจากนี้ยังมีผ้าไหมคอลลาเจน ช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผิว ผ้าไหมอโรมาที่ตกแต่งด้วยกลิ่นหอม หรือผ้านวมที่ผลิตจากเศษรังไหม ดูแลรักษาง่าย ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ โดยโครงการพัฒนาผ้าไหมไทยร่วมสมัยสู่สากล หรือ Modern Thai Silk ยังมุ่งส่งเสริมและยกระดับคุณภาพผู้ประกอบการไทย เจาะตลาดโลกด้วยอัตลักษณ์ของไหมไทยออกแบบและผลิตไหมไทยให้ร่วมสมัยสอดคล้องกับเทรนด์โลก เพื่อแบรนด์เนมทั่วโลกจะเลือกใช้ไหมไทยเป็นส่วนประกอบในการผลิต
พยายามส่งเสริมให้กลุ่มนี้มีการนำดีไซน์มาใช้การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางของการออกแบบในอาเซียนทำให้สินค้าผ้าหรือเครื่องนุ่มห่มหรืออุตสาหกรรมแฟชั่นและสไตล์ของไทยเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของอย่างน้อยๆก็ในอาเซียนนะคะซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกับประเทศเรามากที่สุด
กลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะต้องการคอลเลกชันใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นอย่างมากเลยที่เราต้องตามตลาดให้ทันนะครับ เรื่องของเออการตลาดออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ว่าผู้บริโภคเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยจะไม่ได้ไปซื้อของใน shopping center แล้วนะครับทำยังไงให้ผู้ประกอบการปรับตัวมีโอกาสที่จะขายออนไลน์
การผนึกไอเดียผสานนวัตกรรม นอกจากจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้อุตสาหกรรมไหมไทย ที่สร้างรายได้เข้าประเทศไม่น้อยกว่าปีละ ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว ไหมไทยยังกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวต่างชาติด้วย ดวงกมลแสงจันทร์สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ